บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ พี่น้องครับกรณีของพี่โทนี่หรือลุงโทนี่นะครับซึ่งเป็นตลกชื่อดังแล้วก็เป็นอินฟูนะครับเป็นเจ้าของร้านหมูหันนะครับอยู่ที่เพชรบูรณ์นะครับ ได้ออกมาแต่งชุดแต่งกาย แบบมุสลิมก็คือใส่โต๊ปใส่สารบัญนะครับแล้วก็ออกมาทำการตลาดในเรื่องของการเชิญชวนมาที่งานนะครับแล้วก็กลายเป็นประเด็นไวรัลประเด็นที่เป็นกระแสร่วมของสังคมไทยไม่เพียงแต่เป็นผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามเท่านั้นแล้วก็เป็นผู้ที่นับถือศาสนาอื่นๆก็ มีความไม่พอใจ รุนแรงในการตอบโต้การคอมเมนต์ใดๆก็ตามนะครับที่ต้องการให้ลุงโทนี่ออกมารับผิดชอบในสิ่งที่เป็นการกระทำแบบนี้นะครับ ซึ่งล่าสุดนี้ล่าสุดนั้นนะครับพวกเราก็คงได้เห็นนะครับว่าสปิริตของลุงโทนี่เองหรือพี่โทนี่เองนะครับก็ออกมาขอโทษพี่น้องมุสลิมแล้วก็คนไทยโดยรวมแล้วนะครับในการกระทำที่ ขาดการยั้งคิดวิเคราะห์นะครับซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับเราก็ทราบมานะครับว่าเขาพยายามที่จะให้สัมภาษณ์ว่าไม่ได้มีเจตนารมณ์อย่างนั้นฉะนั้นเราสามารถที่จะสันนิษฐานได้สองกรณีด้วยกันนะครับกรณีของพี่โทนี่เนี่ยก็คือประการแรก นะครับทำไป เพราะไม่รู้จริงนะครับก็คือไม่รู้จริงๆว่าว่าเวลาเราใส่ชุด สวยๆงามๆแบบนั้นแบบพี่โทนี่ชอบเนี่ยเห็นว่าไปซื้อในต่างประเทศแล้วก็นำกลับมา แล้วก็อยากจะใส่ชุดนี้ ในช่วงของสงกรานต์นะครับแล้วก็ทำการตลาดเชิญชวนผู้คนเนี่ยมาหันหน้ากินหมูซึ่งเป็นอาหารที่มุสลิมเองก็กินไม่ได้อยู่แล้วแต่หนำซ้ำเนี่ยเราก็ใส่ชุดที่เป็นแบบของมุสลิมอย่างนั้นมาใส่เนี่ยก็เลยทำให้ พี่น้องเขาก็เข้าใจได้ว่ามันเป็นความตั้งใจของพี่โทนี่นะครับแต่พี่โทนี่บอกว่าไม่รู้ไม่มีเจตนารมณ์ฉะนั้นเราสันนิษฐานว่า พี่โทนี่อาจจะไม่รู้จริงนะครับเราก็เลยพอที่จะทำเนาได้ว่าเราก็ควรที่จะต้องให้ความรู้กับพี่โทนี่ว่าชุดแบบนั้นมันเป็นชุด นิยมของมุสลิมทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มประเทศอาหรับหรือในกลุ่มของนักวิชาการอิสลามเขาก็ใส่ ชุดแบบนั้นในการที่จะ สอนศาสนาหรือแสดงตนว่าให้เกิดมิติของ การนำเสนออิสลามนะครับให้เห็นว่านั่นคือความสำรวมของคนที่แต่งกายแต่งชุดเช่นนั้นนะครับและประการหนึ่งที่น่าจะสันนิษฐานได้นะครับถ้าเป็นเจตนารมณ์มีเจตนาที่ไม่ดีนะครับอย่างเช่นมีการก่อเขาเรียกว่าก่อเป็นทีมงานมีกระบวนการมีกระบวนการที่ต้องการให้พี่โทนี่เนี่ยช่วยเป็นอินฟูนะครับแล้วก็สร้างการดูหมิ่นดูถูก ผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามโดยการแต่งกายแล้วก็ แล้วก็ใช้หมูเนี่ยเป็นเครื่องมือในการที่จะโชว์ให้เห็นว่านี่คือสุดๆและสาวมุสลิมนะครับเขาก็คงโกรธน่าดูนะครับคือเป็นการคุกคุกคามดูหมิ่นนะครับฉะนั้นสองสองเจตนารมณ์นี้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะคิดคิดแทนได้แต่เราก็ตั้งไว้นะครับว่า ข้อที่หนึ่งก็คือไม่รู้เราก็ต้องบอกให้เขารู้แต่ถ้าข้อที่สองมีเจตนารมณ์ที่ไม่ดีแสดงว่าเป็นการกระทำที่ไม่มีอารยธรรมอารยชนนะครับ เป็นการกระทำที่ ประมาทนะครับแล้วก็เป็นการกระทำที่ไม่เคารพกฎหมายของบ้านเมืองนะครับแล้วก็ประการหนึ่งเป็นการกระทำที่ ไม่สาแก่ใจหมายถึงว่าไม่รู้ ว่าเราอยู่ร่วมกันในสังคมนี้เราควรทำแบบนั้นไหมถ้าหากว่าเป็นเป็นเป็นเจตนานะครับฉะนั้นถ้าเป็นลักษณะแบบนี้จะเป็นการไม่รู้หรือรู้ก็ตามเนี่ยเจตนาก็ตามในเชิงของคดีความที่เห็นว่ามีทางคณะกรรมการอิสลามกรรมการกลางอิสลามก็จะเอาดำเนินคดีถึงที่สุดแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องของการที่จะต้องเช็คบิลกันจะต้อง ต้องดำเนินคดีเพื่อไม่เป็นเยี่ยงอย่างต่อสังคมโดยรวมที่อยากจะทำอะไรก็ขาดการยั้งคิดเช่นนั้นนะครับ ฉะนั้นอย่างไรก็ตามนะครับพี่น้องครับวันนี้ในเหตุการณ์แบบนี้มักจะเกิดขึ้นในสังคมเรานะครับจะเกิดขึ้นด้วยความตั้งใจของผู้ใดก็ตามหรือจะเกิดขึ้นโดยการไม่รู้ก็ตามแต่สิ่งสำคัญที่สุดนั้นเราควรที่จะต้องเรียนรู้ก่อนนะครับให้รู้บริบทของความเป็นไทยเรียนรู้บริบทของความเป็นศาสนานะครับเราก็คงไม่อยู่ในจุดที่จะนำศาสนานั้นมาห้ำหั่นหรือสัญลักษณ์ของศาสนานั้นมาคุกคามดูหมิ่นหรือหรือไปจัดวางในจุดที่ไม่เหมาะสมนะครับถ้าเราอยู่อย่างนั้นไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะเกิดสังคมของการวิพากษ์วิจารณ์ที่ไม่สร้างสรรค์กันสังคมก็จะมีบรรยากาศที่ไม่ค่อยดีกัน เท่าไหร่นะครับฉะนั้นก็เป็นการตักเตือนร่วมกันคนไทยโดยรวมทุกๆศาสนานะครับเรามารักกันมาสร้างความสงบกันแล้วก็มาเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับฝากไว้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ